เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม 2556 ณ ห้องรับรอง 12 ชั้น 3 อาคารรัฐสภา 2 มีการเสวนาวิชาการเรื่อง การเคลื่อนไหวเรียกร้องรัฐ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้ทำการศึกษาวิเคราะห์การแก้และการบริหารจัดการยางพาราเพื่อให้ราคายางพาราของประเทศมีเสถียรภาพ ปัญหาราคายางพาราตกต่ำของรัฐบาล และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงาน ผลกระทบวิธีการแก้ไขปัญหา และรับฟังความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าว จากภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งได้ศึกษาถึงแนวทางในการพัฒนา ต่อมานายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภา กล่าวเปิดการเสวนาว่า ประเทศไทยมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับระบบการพัฒนายางพาราเป็นจำนวนมาก แต่ขาดการประสานงานกันระหว่างหน่วยงานเหล่านั้น โจทย์สำคัญคือ เราจะบริหารอย่างไรให้ระบบยางพาราที่มีนั้นมีความสมดุลและเหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ การจัดเสวนาครั้งนี้ทุกภาคส่วนจึงควรร่วมกันหาวิธีการใหม่ๆ ที่จะทำให้อุปสงค์และอุปทานของยางพารามีความสมดุลใกล้เคียงกัน และนอกจากนี้คณะกรรมาธิการวิสามัญควรรีบส่งรายงานฉบับนี้เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภา เพื่อให้รัฐบาลเร่งรัดดำเนินการให้เป็นรูปธรรมต่อไป จากนั้นนางสาวลดาวัลย์ คำภา รองเลขาธิการคณะกรรมาธิการวิสามัญและรองเลขาธิการคณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ กล่าวรายเช่น อุปสงค์ อุปทานของตลาด อัตราการแลกเปลี่ยนเงินระหว่างประเทศ ภาวะตลาดหุ้น นโยบายการค้าระหว่างประเทศเป็นต้น ในส่วนของการอภิปรายและเสวนาอนาคตยางพาราไทย มีวิทยากรดังนี้ ดร.วิโรจน์ ณ ระนอง นายจิรากร โกสัยเสวี นายบุญหาร อู่อุดมยิ่ง นายชำงาน และอภิปรายผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญว่า ปัจจุบันมีการขยายและปลูกยางพารากระจายไปแทบทุกภาคของประเทศ ตลาดการส่งออกขยายตัวขึ้น โดยประเทศจีนเข้ามาเป็นประเทศคู่ค้าที่สำคัญมาก แต่อย่างไรก็ตาม จากการศึกษาในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา พบว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อราคายางพาราที่ตกต่ำนั้นมีหลายปัจจัย